นี่ยายส้มยายมิ้น ฉันได้กระเป๋าแบรนด์เนมใบใหม่มาอีกแล้วนะ เป็นไง รุ่นเนี้ยแพงมากนะบอกไว้ก่อน
โอ้โหยายนุกนี่ได้กระเป๋าแบรนด์เนมมาอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วใบเนี้ยใครซื้อให้ล่ะ
อ้าวจะใครล่ะก็ปาฉันยังไงล่ะปาฉันเนี่ยซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้ให้นะ เป็นไง เนี่ยรุ่นเนี้ยราคาเกือบล้านเลยนะ จนกว่าจะไป pre-order มาได้เนี่ยใช้เวลาแบบยากเย็นมากเลยอะ นี่คือนกเด็กสาวขี้อวดที่มักจะอวดรวยกับเพื่อนๆบ่อยๆ เธอนั้นชอบอวดกระเป๋าแบรนด์เนม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นล่าสุดที่มีราคาเธอก็มักจะมาอวดเพื่อนๆ ทำให้ใครๆก็คิดว่าเธอเป็นลูกคนรวยนั่นเอง ดูจากการแต่งตัว luxury ของเธอ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหน้าผมหรือว่ารองเท้าก็มาจากแบรนด์เนมทั้งนั้น และนุกก็มีผู้ติดตามใน อินสตาแกรม มากถึง หนึ่งแสน follower เพราะว่าเธอมักจะถ่ายรูปโชว์ความรวย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมรุ่นต่างๆที่มีราคาสูง สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห วันนี้คนดูเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย วันนี้นุกมาทานอาหารค่ะทุกคน เป็นสเต็กหมูนะคะ แล้วก็เห็นข้างกายนุกไหมคะ กระเป๋าแบรนด์เนมรุ่นที่ออกใหม่ล่าสุดค่ะ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น Cherry Pink นะคะ รุ่นนี้เนี่ยใบละเกือบแสนเลยนะคะทุกคน ราคาก็จะ drop ลงมานิดนึงนะ ช่วงนี้นุกก็จะรีวิวกระเป๋าแบรนด์พวกนี้ไปก่อนนะคะ เอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิวกระเป๋ารุ่นแบรนด์ละล้านกันดีกว่านะคะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นุกก็มาทานซูชิบาร์ค่ะ นี่แล้วก็กระเป๋าด้านข้างของนุกเนี่ยเป็นกระเป๋ารุ่นใบละล้านที่นุกบอกว่านุกจะมารีวิวให้ทุกคนดูค่ะ เป็นกระเป๋าที่มาม่าของนุกซื้อให้เองนะคะ เป็นไงคะทุกคนสวยใช่ไหมล่ะ ก็คนมันรวยอะนะคะ จะทำยังไงก็ได้ค่ะ ทานซูชิก่อนสักครู่หนึ่งนะคะทุกคน พี่กุ๊กไก่ ค่าอาหารวันนี้ลงบิลไว้เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แม่มาจ่าย
นี่ลงบิลไปสามพันแล้วนะ อาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้จ่ายเลย ที่จะลงบิลอีกแล้วเหรอ
โอ๊ยก็ร้านพี่มันลงบิลได้นี่นา เดี๋ยวค่อยไปจ่ายทีเดียวเลยไง เดี๋ยวแม่มาจ่ายเองแหละ ไม่ต้องพูดมากหรอก แม้ว่านุกในโซเชียลเธอจะอวดรวยมากแค่ไหน แต่ในความเป็นจริง เธอไม่มีเงินแม้จะจ่ายค่าอาหารด้วยซ้ำ ไม่ว่าเธอจะไปถ่ายงาน หรือว่ากินอาหารที่ไหน เธอก็จะให้แม่เธอไปตามจ่ายตลอด เฮ้ย วันนี้เงินเหลือแค่นี้เองอะ แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปเช่าชุด เพื่อมาถ่ายลงอินสตาแกรมละเนี่ย แบบนี้ เอฟ ซี ก็หายหมด และทุกคนก็จะไม่คิดว่าฉันรวยจริงนะสิ สงสัยต้องขอเงินแม่เพิ่มแล้ว อะไรกันแม่ แซนด์วิชอีกแล้วเหรอ นี่ไม่เปลี่ยนอาหารแบบอื่นบ้างหรือไง พวกสเต็กน่ะ
โถนุก ช่วงนี้รายจ่ายบ้านเราไม่ดีเลยนะ แถมค่าขนมลูกก็เพิ่มขึ้นตลอดทุกอาทิตย์ แม่ถามจริงเถอะ ลูกเอาเงินไปใช้ทำอะไรหมด บ้านเราจะไม่เหลือเงินสักบาทแล้วนะ
หนูอยู่ม หก แล้วนะ แม่มีหน้าที่หาเงินก็ต้องหาเงินสิ หนูก็ต้องใช้เงินเหมือนกันแหละ แม่ไปหาเงินมาเดี๋ยวนี้เลยนะ หนูต้องใช้เงินด่วนๆภายในวันพรุ่งนี้ นุกไม่เคยบอกแม่เธอเลยว่าเธอเอาเงินค่าขนมแต่ละอาทิตย์ไปจ่ายค่าเช่าชุดค่าเช่ากระเป๋า เพื่อมาถ่ายรูปลง ไอ จี เพื่อเรียกยอดวิวยอดแชร์ยอดติดตามก็แค่นั้น นุกคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำให้เพื่อนๆที่โรงเรียนและคนในโซเชียลเชื่อให้ได้ว่าเธอเป็นลูกเศรษฐีตัวจริง เธอมักจะแกล้งตบตาทุกคนเพื่อเป็นคนรวยอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นกระเป๋าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดของร้านเหรอ ใบละเท่าไหร่ล่ะพี่
ใบเนี้ยอยู่ที่สองล้านเจ็ด
สองล้านเจ็ดเลยเหรอ แล้วถ้าจะเช่าเป็นรายชั่วโมงล่ะ จะเช่าชั่วโมงละเท่าไหร่
ชั่วโมงละหนึ่งหมื่น เธอมีเงินจ่ายไหวไหม ถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็สองแสนสี่หมื่นบาท เธอจ่ายได้ไหมล่ะ
ทำไมมันแพงขนาดนี้เนี่ย ชั่วโมงละหนึ่งหมื่นเลยเหรอ หนูมีเงินแค่สองพันเอง ก็คิดว่าชั่วโมงละพันซะอีก จะได้เช่าแค่สองชั่วโมง อันนี้ชั่วโมงละหมื่นเลยอะ ไม่ไหวหรอก ไม่มีเงิน นุก เธอได้เดินหน้ามุ่ยออกจากร้าน เพราะว่าราคากระเป๋าแพงมากๆ แต่เธอก็อยากได้รุ่นนี้มากๆ เพราะมันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่คนนิยมใช้กัน แต่เธอไม่มีแม้แต่ปัญญาที่จะเช่ากระเป๋าด้วยซ้ำ
นี่นุกแกเห็นกระเป๋ารุ่นใหม่ล่าสุดไหม ที่ออกมาในราคาสองล้านเจ็ดแสนน่ะ ฉันก็คิดว่าแกจะเอากระเป๋ารุ่นนั้นมาอวดพวกฉันซะอีก ทำไมช่วงเนี้ย แกไม่ค่อยเอากระเป๋ามาอวดพวกฉันเลยล่ะฮะ นั่นน่ะสิ ไหนแกบอกว่าแกเป็นลูกเศรษฐีตัวจริงไง และกระเป๋าที่ออกมาใหม่ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันก่อน แกพลาดมาได้ยังไงเนี่ย
ก็ใช่ไง ฉันเป็นลูกเศรษฐีตัวจริง แต่แค่ป๊าป๊าหม่าม้ายังไม่รู้ว่ามันออกมาใหม่ก็แค่นั้น เอาเป็นว่าพวกแกรอดูได้เลยว่าฉันเนี่ยจะเอามาอวดพวกแกเอง ใครบอกล่ะว่าฉันจะพลาด ฉันไม่พลาดอยู่แล้วแหละ รอดูเลย นุกโกหกเพื่อนไปแบบนั้น โดยที่ไม่รู้เลยว่าเธอจะเอาเงินที่ไหนไปเช่ากระเป๋า เพราะราคากระเป๋าแพงมาก แถมค่าเช่าก็แพงยิ่งกว่างบที่เธอกำหนดไว้อีก
นี่ยายมิ้น แกว่ายายนุกอะมันเศรษฐีจริงปะโถยายส้ม แกก็รู้กันอยู่ว่ายายนั่นน่ะไม่ใช่เศรษฐีจริงๆหรอก กระเป๋าที่นางเอามาอวดแต่ละใบอะนะ ไม่ซ้ำกันก็จริง แต่ก็นางก็ไม่เห็นใช้เกินอาทิตย์เลยอะไม่เกินหนึ่งวันด้วยซ้ำก็เปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่แล้ว ทรงเนี้ยไปเช่าร้านกระเป๋ามาชัวร์
ในเย็นวันนั้นขณะที่นุกกำลังเดินกลับบ้าน เธอก็กำลังเครียดถึงเรื่องกระเป๋าอยู่ แต่เธอดันเดินไปเรื่อยๆ และดันไปเจอเข้ากับกระเป๋าสีดำใบหนึ่ง ใครเอากระเป๋ามาทิ้งไว้แบบนี้เนี่ย นี่มันกระเป๋ารุ่นเดียวกันกับกระเป๋าใบละสองล้านเจ็ดแสนนี่นา แถมรุ่นนี้ยังเป็นรุ่น secret อีก ที่ตอนนี้ออกนอกประเทศไปแล้ว แต่ตอนนี้ราคานอกประเทศอยู่ตั้งสิบล้านนี่ ถ้าเอามาขายที่ประเทศไทยก็น่าจะยี่สิบล้านเลยอะ โอ้โห เดี๋ยวแล้วใครเอามาทิ้งข้างถนนแบบนี้เนี่ย นี่มันจริงหรือเปล่าเนี่ย ของแท้แน่ๆ ดูจากสีก็รู้แล้ว สีดำมืดมนขนาดเนี้ย สีสวยมากๆเลย แบบเนี้ยก็เสร็จฉันนะสิ แล้วถ้าเกิดว่าฉันเอากระเป๋าใบนี้ไปให้ยายพวกนั้นดูเนี่ย ยายพวกนั้นต้องตะลึงแน่เลยว่าฉันได้กระเป๋าใบละยี่สิบล้านมาได้ยังไง นุก เธอได้เก็บกระเป๋าใบนั้นมา เพื่อจะไปอวดเพื่อนๆที่โรงเรียน
โหนุก แกนี่รวยจริงๆว่ะ นี่มันกระเป๋าแบรนด์เดียวกับใบละสองล้านเจ็ดนี่นา แต่ว่าแบรนด์เนี้ยมันออกนอกประเทศไปแล้ว และตอนเนี้ยมันก็อยู่ที่ราคายี่สิบล้านเลยนะ
ก็ใช่นะสิ เป็นไงพวกแกไม่เชื่อว่าฉันเป็นลูกเศรษฐีตัวจริง ใบนี้นะนะ ยี่สิบล้านเลย พวกแกน่ะมีปัญญาซื้อหรือเปล่า เผลอๆบ้านพวกแกทั้งสองคนอะนะ ยังราคาไม่ถึงกระเป๋าใบนี้เลยอะ และตอนนี้ใครๆก็เชื่อแล้วว่านุกเป็นลูกเศรษฐีตัวจริง เพราะเธอสามารถซื้อกระเป๋าใบละยี่สิบล้านได้ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่านุกเธอได้มาจากข้างถนน แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าของกระเป๋าใบนี้เป็นของใครกันแน่ โอ้ยขี้เกียจทำการบ้านจังเลย จะสั่งอะไรนักหนาเนี่ยการบ้านเนี่ย เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะ ขี้เกียจเขียนมากเลยอะ แกเอากระเป๋าของฉันมาเดี๋ยวนี้ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรดังมาจากด้านหลังฉันเนี่ย แกอยากเป็นผีเฝ้ากระเป๋าเหมือนฉันหรือไง เอากระเป๋าฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ เสียงอะไรเนี่ย นี่ฉันหูแว่วไปเองหรือเปล่าอะฮะ เออ ก็ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นา สงสัยจะหูแว่วไปเอง เอากระเป๋าของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ แกอยากเป็นผีเฝ้ากระเป๋าแทนฉันหรือไง <laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันมาเอากระเป๋าของฉันคืน คืนกระเป๋าฉันมาเถอะนะ ใบนั้นเนี่ย ลูกรักฉันเลยนะ เอากระเป๋าคืนมา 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 นี่นุก ทำไมยังไม่ไปโรงเรียนอีก เออนี่นุก ลูกเป็นอะไรเนี่ย ทำไมลูกมีสภาพแบบนี้ แม่ หนูขอโทษ แม่ช่วยหนูด้วย ผีผู้ผู้หญิงตนนั้น เขาจะมาเอาชีวิตหนูไป ถ้าหนูไม่ไปคืนกระเป๋าเขา แม่ แม่ช่วยเอากระเป๋าไปคืนเขาทีนะ หนูกลัวแม่ หนูขอโทษ หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว หนูกลัวแม่ เขาจะมาเอาชีวิตหนู หนูกลัว นุกกลัวมาก เธอนั่งร้องไห้ฟูมฟายกับผู้เป็นแม่ แม่ของนุกเลยต้องเอากระเป๋าไปคืนที่เดิม เพราะว่านุกไม่กล้าเอามาคืนด้วยตัวเอง